ช่อง Tam Jai To Day บทที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า ตระกูลจี้ที่แปลกประหลาด หยุดชะงักลงไปชั่วครู่ฉินหลันก็พูดต่อว่าถ้าหากมีสิ่งใดที่สามารถจะช่วยเหลือได้ พวกเราก็ควรช่วยเหลืออย่างเต็มที่ นั่นเป็นเพราะว่าการที่มีแม่นางฝานซิงคนนี้ จึงทำให้พวกเราลดปัญหาความยุ่งยากลงไปอย่างมาก พวกเราอย่าได้คิดถึงแต่ตัวเองเท่านั้น หลินหยุนได้ยินดังนั้นก็ยิ้มอย่างเอ็นดูและได้โอบกอดฉินหลันไว้ในอ้อมอกพี่ฉินหลันของฉันไม่เพียงแต่จะงดงามและเฉลียวฉลาดแล้ว ยังจะมีจิตใจที่ดีด้วยผู้หญิงลักษณะนี้ต่อให้แสวงหาไปทั่วทั้งหมื่นจักรวาลก็คงยากที่จะพบเจอได้อีกแล้ว ฉินหลันได้ยินดังนั้นใบหน้าก็แดงก่ำและเหลือบตาขาวใส่หลินหยุนอย่างไม่สบอารมณ์อย่าได้มาพูดประจบประแจงเลย ฉันก็แค่คิดว่าไม่อยากที่จะเป็นหนี้บุญคุณคนอื่นมากเกินไป ฉันเคยได้ยินนายพูดว่าสรรพสิ่งในโลกใบนี้ล้วนมีเหตุและผลเป็นไปตามกฎแห่งกรรม วันนี้พวกเราเป็นหนี้บุญคุณคนอื่นมากไปอนาคตก็คงจะต้องตอบแทนกลับคืนไปเช่นกัน หลินหยุนตกใจและมองไปที่ฉินหลันพร้อมกับพูดขึ้นว่าพี่ฉินหลันถ้าพี่สามารถบำเพ็ญฝึกฝนได้แล้วล่ะก็ จะต้องกลายเป็นยอดฝีมือที่เก่งกาจและมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วจักรวาลอย่างแน่นอน เขาเองก็คิดไม่ถึงว่าฉินหลันจะสามารถพูดได้สอดคล้องกับต้าเต๋าแบบนี้ได้ กฎแห่งกรรมก็คือหนึ่งในหลักต้าเต๋าชั้นยอดที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล ในชาติที่แล้วหลินหยุนเองก็เคยได้รับกฎแห่งกรรมของหลักต้าเต๋าที่หนักหนาอย่างมาก ถึงขนาดพูดได้ว่าเขาในทุกวันนี้ล้วนเป็นเพราะเกิดขึ้นมาจากกฎแห่งกรรม เขาในชาติที่แล้วนั้นตั้งแต่เริ่มแรกก็ได้ฝังความผิดหวังและความโกรธแค้นอยู่ในใจเมล็ดของความเกลียดชังนั้นก็คือเหตุรอจนเมื่อเขาได้ปะทะต่อสู้กับเต๋าสวรรค์มันร้ายในจิตใจก็ปะทุขึ้นอย่างเปิดเผยไม่ปกปิดนี่ก็คือผล แน่นอนว่าตอนนี้เขาเองก็รับรู้แล้วว่าเหตุที่ไม่สามารถหลุดพ้นไปจากกฎแห่งกรรมได้นั้นก็เป็นเพราะตัวเขาเองยังไม่เข้มแข็งมากพอถ้าหากตนเองเข้มแข็งมากจนถึงขั้นที่กฎแห่งกรรมไม่สามารถกำหนดควบคุมได้ก็จะไม่มีอะไรแล้ว ได้ยินหลินหยุนพูดแบบนี้ฉินหลันเองก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ แสดงให้เห็นว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ในการที่ตนเองนั้นไม่สามารถที่จะเข้ามาอยู่ในเส้นทางการบำเพ็ญฝึกฝนได้ ดังนั้นไม่ว่าหลินหยุนจะไปรู้จักและติดต่อกับผู้หญิงคนใดเธอก็จะแสดงอาการท่าทางที่สงบนิ่งมาโดยตลอดที่จริงแล้วก็เป็นเพราะเหตุผลนี้ เธอรู้ตัวดีว่าหากยังไม่สามารถบำเพ็ญฝึกฝนได้เธอก็ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันกับหลินหยุนไปโดยตลอดได้ อีกทั้งจนถึงขณะนี้เธอเองก็เข้าใจเป็นอย่างดีว่าถึงแม้เธอจะสามารถบำเพ็ญฝึกฝนได้แต่เส้นทางการบำเพ็ญฝึกฝนนี้ในช่วงเริ่มต้นนั้นยากลำบากมากแค่ไหนจึงไม่สามารถที่พูดอะไรได้ก่อน วันนี้มีหลินหยุนปกป้องดูแลเธอเป็นอย่างดี แต่เธอก็เข้าใจดีว่าในหมื่นจักรวาลนี้เต็มไปด้วยอันตรายความเสี่ยงในทุกแห่งหน ที่นี่ไม่ใช่ดาวไกอา ที่มีกฎหมายปกป้องคุ้มครอง ที่นี่เพียงแค่พูดจาไม่ลงรอยกันก็เป็นไปได้ที่จะต้องจบชีวิตลง ต่อให้หลินหยุนเองก็ไม่สามารถที่จะรับประกันอะไรได้ตลอดเวลา ดังนั้นเธอถึงได้ปล่อยวาง ไม่ว่าหลินหยุนจะรู้จักสัมพันธ์กับผู้หญิงคนใดเธอก็จะไม่ไปขัดขวาง แน่นอนว่าเธอเองก็รู้เป็นอย่างดีผู้หญิงคนใดที่คิดจะเข้ามาอยู่ในใจของหลินหยุนได้นั้นคงจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากเลยทีเดียว ทั้งสองคนโอบกอดกัน โดยที่ไม่ได้พูดจาอะไรอยู่เป็นเวลานาน ไม่รู้ผ่านไปนานเท่าไรแล้วฉินหลันก็พูดขึ้นอย่างอ่อนโยนว่าไม่รู้ว่าเมื่อไรจะได้พบเจอกับพี่เย่เยว่าสักที อยากที่จะดูว่าพี่เย่เยว่าที่ทำให้เสี่ยวหยุนของเราคิดถึงอยู่ตลอดเวลานั้นจะเป็นผู้หญิงลักษณะแบบใดกันแน่ ได้ยินฉินหลันพูดถึงเย่เยว่าหลินหยุนก็ถอนหายใจและพูดว่าคงจะอีกไม่นานแล้วฉันเชื่อว่าเร็วๆนี้ถึงเวลานั้นเมื่อได้พบกันพี่ฉินหลันก็จะเข้าใจว่าเย่เยว่านั้นเป็นผู้หญิงลักษณะแบบไหนแล้ว ฉินหลันพยักหน้าและพูดว่ายังจะมีซิงเฟยเจ้านั่นอีกที่เวลานี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแล้ว หลินหยุนดวงตาเป็นประกาย โดยที่ไม่ได้พูดอะไรต่อ คำถามนี้เขาเองก็ตอบไม่ได้ เมื่อออกมาจากดาวไกอาก็ได้แยกกันกับซิงเฟยแล้ว อีกทั้งตอนอยู่ที่โลกชองหลงนั้นหลินหยุนก็ได้ให้ทางหอซิวซินช่วยตามหาอยู่เป็นเวลานานแต่ก็ไม่ได้ข่าวคราวอะไรเลย มีความเป็นไปได้อยู่สองอย่าง อย่างแรกคือซิงเฟยเสียชีวิตแล้ว อย่างที่สองคือขณะที่เคลื่อนย้ายข้ามมิตินั้นได้เกิดความผิดพลาดซิงเฟยไม่ได้เคลื่อนย้ายข้ามมิติมายังโลกชองหลงเหมือนกับพวกเขาแต่อย่างใด ถ้าเป็นไปตามอย่างที่สองแล้ว บางทีอาจจะมีชีวิตรอดอยู่ก็เป็นได้ ซิงเฟยเป็นผู้บำเพ็ญเซียนแดนยาทองถ้าหากถูกเคลื่อนย้ายข้ามมิติไปยังโลกแดนอื่นบางทีอาจจะเป็นโลกสฤคารฟ้าที่ติดอยู่กับโลกชองหลงหรือโลกพยัคฆ์ฟ้าก็เป็นได้ โลกอุไรลิงก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆการที่จะมีชีวิตอยู่รอดได้นั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายเลย หลินหยุนตีเบาๆไปที่แผ่นหลังของฉินหลันและพูดขึ้นว่าวันนี้แม่นางจี้จะกลับไปยังตระกูลฉันจะเชื่อฟังที่คุณพูดโดยจะติดตามไปกับหล่อนด้วย ฉินหลันพยักหน้าแบบนี้ถูกต้องแล้วไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นก็จะดีที่สุดหากเกิดเรื่อง นายเองก็ยังสามารถที่จะปกป้องดูแลได้บ้าง เมื่อเขาออกไปจากลานบ้านอีกครั้งจี้ฝานซิงเองก็กำลังจะออกไปด้วยพอดีเมื่อเห็นหลินหยุนมาหาอีกครั้งจึงตกใจขึ้นทั้งสองคนจ้องหน้าสบตากันโดยที่ไม่ได้พูดอะไร โดยทั้งสองได้เดินออกมาจากลานบ้านพร้อมกันมุ่งหน้าตรงไปยังตระกูลที่อยู่ในเมือง เมืองเจเวียนตระกูลจี้ งานฉลองวันเกิดเจ้าบ้านตระกูลจี้ไม่มีทางที่จะสงบเงียบเป็นแน่ ต่อให้ตระกูลจี้จะไม่เคยมีการจัดงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่มาก่อนแต่ว่าไม่เพียงแต่อิทธิพลอำนาจในเมืองเจเวียน อีกทั้งยอดฝีมือผู้ฝึกอิสระจำนวนมากรวมไปถึงผู้คนที่มีความสัมพันธ์กับตระกูลจี้มาเป็นเวลานานก็ได้มาร่วมงานในวันนี้ด้วย แน่นอนว่าจำนวนผู้คนก็ไม่ได้มากเกินไปนักประมาณร้อยกว่าคนเห็นจะได้ แต่ตระกูลจี้มีการสืบทอดมากมาย ดังนั้นตระกูลจึงมีขนาดที่ใหญ่มาก เพียงแค่ผู้บำเพ็ญเซียนของตระกูลเองแล้วรวมถึงแต่ละบ้านสาขารวมกันก็มีจำนวนเกิน หนึ่งพัน คนแล้ว แต่คนที่มีสิทธิ์อาศัยอยู่ในบ้านหลักนั้นก็มีจำนวนที่ไม่มากเกินไปนัก เมื่อหลินหยุนกับจี้ฝานซิงได้มาถึงนั้นภายในตระกูลก็คึกคักรื่นเริงอย่างมากแล้ว เมื่อเห็นจี้ฝานซิงคนในตระกูลจำนวนไม่น้อยก็ได้เข้ามาแสดงความทักทาย หลินหยุนพูดเบาๆว่าดูเหมือนว่าคุณยังมีเกียรติและบารมี ในตระกูลมากพอสมควรเลย จี้ฝานซิงหัวเราะและส่ายศีรษะแล้วก็พูดขึ้นอย่างหมดหวังว่าก็แค่การแสดงเอาหน้าเท่านั้นตระกูลจี้ไม่เหมือนกับตระกูลอื่นการพูดตอกย้ำหรือว่ากล่าวก็ไม่เหมือนกับตระกูลอื่นทั่วไปที่จะแสดงอารมณ์ออกมาบนใบหน้าเมื่อครู่เห็นชายหนุ่มคนนั้นไหมนั่นคือคนในบ้านสองแม้ว่าจะมีพลังบำเพ็ญที่ไม่สูงนัก เพียงแค่ระดับจิตปฐมตอนต้นแต่ยอดฝีมือทั้งหมดในบ้านสอง ซึ่งรวมไปถึงแดนดั่งเทพด้วยล้วนเชื่อฟังเขาทั้งนั้น หลินหยุนพยักหน้ามีฝีมือไม่เบาแต่บนโลกใบนี้ก็ยังคงเคารพต่อผู้มีพลังความสามารถไม่มีผู้ใดยอมจำนนต่อผู้ที่อ่อนแอหรอก จี้ฝานซิงพูดว่าทำอะไรไม่ได้เพราะนี่คือวิธีการสืบทอดของตระกูลจี้ โดยที่ไม่รู้ว่ามีการสืบทอดกันมานานเท่าไรแล้ว สิ่งที่อยู่ภายในสายเลือดนั้นคิดที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขก็ไม่ใช่ว่าจะปรับเปลี่ยนแก้ไขกันได้ง่าย ในตอนนั้นคุณพ่อของฉันก็คิดอยากที่จะปรับเปลี่ยนตระกูลจี้ทั้งหมดแต่เขายังไม่ทันจะทำสำเร็จก็เสียชีวิตลงแล้ว หลินหยุนไม่ได้พูดอะไรอีก ที่เขามาในครั้งนี้มีเพียงแค่ดวงตาที่นำติดตัวมาโดยไม่ได้นำปากมาด้วย ทั้งสองคนเดินเข้าไปยังลานบ้านหลัก เวลานี้ดวงตาของทุกคนต่างก็จ้องมองมายังจี้ฝานซิงกันทั้งหมด แต่ก็เป็นเพียงแค่บุคคลที่ไม่มีความสำคัญอะไรมากนัก หลังจากที่ทำการทักทายกันแล้วจี้ฝานซิงก็ได้พาหลินหยุนมายังลานบ้านหลักของของเธอ หลินหยุนนึกว่าเขายังจะได้พบเจอกับจี้ห้าวที่เป็นพี่ชายของจี้ฝานซิงด้วยแต่จี้ห้าวไม่อยู่ เหลือเวลาอีกสามวันก็จะถึงงานวันเกิด เวลานี้ ก็ยังมีแขกมากันอย่างไม่ขาดสาย ตัวอย่างเช่นผู้ที่ไม่มีคุณสมบัติจะเข้าร่วมงานฉลองวันเกิดอย่างเป็นทางการนั้นก็จะเดินทางมาถึงก่อนที่วันงานจริงจะเริ่มขึ้น ในฐานะที่จี้ฝานซิงเป็นคนของบ้านหลักก็ห้ามเสียมารยาทอย่างแน่นอน จะต้องเข้าร่วมในงานดังกล่าวด้วย ดังนั้นหลังจากที่จัดการเรื่องที่พักของหลินหยุนเรียบร้อยแล้วจี้ฝานซิงก็ได้เข้าไปในงานเวลาผ่านไปสองวันก็แทบจะไม่เห็นเงาร่างของจี้ฝานซิงเลย ส่วนจี้ห้าวก็ยังไม่เห็นปรากฏตัว ช่อง Tam Jai To Day บทที่สิบเจ็ดสิบสถานการณ์ไม่ค่อยดี วันที่สามในที่สุดจี้ห้าวก็กลับมาแล้ว สำหรับการเตรียมพร้อมงานฉลองวันเกิดนั้นต่างก็ได้ดำเนินการกันพอสมควรแล้ว แขกผู้ที่มาเข้าร่วมอวยพรในงานก็มากันพร้อมแล้ว ภายในบ้านจี้ห้าวและจี้ฝานซิงสองพี่น้องได้กลับเข้ามาจี้ห้าวเองก็ได้พบเห็นหลินหยุนแล้ว จี้ห้าวยิ้มและพูดขึ้นว่าคิดไม่ถึงว่านายจะมาจริง หาด้วย หลินหยุนพูดขึ้นว่าตระกูลจี้เป็นสถานที่เต็มไปด้วยอันตรายหรืออย่างไรทำไมถึงจะมาไม่ได้ จี้ห้าวพูดขึ้นว่าหากว่านายไม่มา พวกเราสองพี่น้องก็คงจะต้องทนรับความกดดันบ้างเล็กน้อย โดยที่ไม่เกิดเรื่องใหญ่อะไร แต่เมื่อนายมาแล้ว ก็ไม่แน่นอนแล้วแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ดีที่จะให้นายได้รับรู้ว่าหากต้องการที่จะเป็นคู่ฝึกฝนกับฝานซิงไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายดายขนาดนั้น ได้ยินจี้ห้าวพูดขึ้นแบบนี้แล้วใบหน้าของจี้ฝานซิงก็แดงขึ้นทันทีพร้อมกับจ้องเขม็งไปยังจี้ห้าวและพูดขึ้นว่าพี่พูดอะไรกันฉันกับหลินหยุนเป็นเพียงเพื่อนทั่วไปก็เท่านั้น จี้ห้าวกลับไม่ได้สนใจและพูดขึ้นว่าเพื่อนทั่วไปหรอกเหรอฝานซิงคำที่เธอพูดออกมานี้ตัวเธอเองเชื่อไหมล่ะถ้าหากเป็นเพียงแค่เพื่อนทั่วไป เธอจะให้หลินหยุนเข้าไปพักอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ของเธอเหรอแม้แต่พี่ชายอย่างฉันหลายปีมานี้ยังไม่เคยพักอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ของเธอเลย จี้ฝานซิงพูดขึ้นโดยทันทีว่าพี่ชายที่ฉันพูดนี้เป็นความจริงทั้งหมด จี้ห้าวส่ายมือไปมาและพูดว่าพอได้แล้วไม่ว่าพวกเธอทั้งสองคนจะมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร พี่ชายอย่างฉันก็ไม่อยากที่จะไปยุ่งเกี่ยวด้วยหรอก ขณะที่พูดเขาก็มองไปที่หลินหยุนและพูดว่าแต่ว่าไม่ว่าอย่างไร ในเมื่อนายมาแล้วสถานะของนายนั้นถึงแม้จะไม่ใช่ก็คงต้องใช่แล้วพวกเธอทั้งสองจะต้องเตรียมใจไว้ให้ดี เพราะว่าในครั้งนี้ ตระกูลต้องการที่จะแนะนำคู่ฝึกฝนคนหนึ่งให้กับฝานซิง โดยอีกฝ่ายหนึ่งนั้นคือลูกศิษย์ใหญ่ของเขาห้าทิศที่มีชื่อว่าฟางเย่ อะไรนะได้ยินที่จี้ห้าวพูดจี้ฝานซิงก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปทันทีพี่ชายนี่เป็นการตัดสินใจของใครเหรอทำไมพี่ถึงไม่บอกให้ฉันรู้เร็วกว่านี้ล่ะ จี้ห้าวส่งเสียงฮืออย่างเย็นชาชัดเจนว่าเขาเองนั้นก็รู้สึกไม่พอใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเขาพูดขึ้นอย่างจริงจังว่าบอกเธอเร็วหน่อยหรือจะบอกเธอช้าหน่อยมันมีอะไรที่แตกต่างกันเหรอสำหรับที่ว่าใครเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้นั้นยังจะเป็นใครไปได้อีกล่ะ ก็พวกคนบ้านสาขาอื่นนั้นที่ยุยงให้คุณน้าทำการตัดสินใจเรื่องนี้ จี้ฝานซิงโกรธจนหน้าเขียวและพูดขึ้นว่าพวกเขาทำแบบนี้ก็เพื่อต้องการที่จะให้ฉันออกไปจากตระกูลก่อน จากนั้นก็เหลือพี่เพียงคนเดียวก็ยิ่งยากที่จะยืนหยัดอยู่โดดเดี่ยวต่อไปได้อีกได้ เมื่อถึงเวลานั้นก็คงจะต้องปล่อยให้พวกเขากระทำในสิ่งที่ต้องการได้เลย จี้ห้าวพยักหน้าและพูดว่าถูกต้องนั่นก็คือสิ่งที่หมายถึงแต่ว่านี่ไม่ใช่อุบายแผนการลับแต่เป็นอุบายแผนการที่เปิดเผยต่อให้พวกเรารู้ก็ไม่มีทางที่จะหลบหลีกได้ ถ้าหากเธอปฏิเสธอย่างแน่วแน่ก็จะกลายเป็นว่าเพราะพวกเราเองที่ทำให้ทั้งตระกูลไปล่วงเกินต่อเขาห้าทิศโดยเขาห้าทิศนั้นเป็นอย่างไรไม่จำเป็นต้องให้ฉันพูดอธิบายอีกแล้วนะ หลินหยุนมองไปที่จี้ฝานซิงจี้ฝานซิงจึงพูดอธิบายขึ้นว่าเขาห้าทิศถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลอำนาจสามอันดับแรก ทางตอนเหนือของดาวเจเวียนไม่ใช่พวกตระกูลจี้อย่างเราจะสามารถไปเทียบเท่าได้ต่อให้เป็นคุณแม่ของฉันก็ไม่สามารถที่จะทำเป็นไม่เห็นฝ่ายตรงข้ามอยู่ในสายตาได้ หลินหยุนพยักหน้าทางจี้ห้าวกลับพูดขึ้นอย่างสงสัยว่าคิดไม่ถึงว่านายจะไม่รู้จักเขาห้าทิศ หลินหยุนพูดว่าก็แค่ผู้ฝึกอิสระในป่าเขาก็เท่านั้นไม่รู้จักก็ถือเป็นเรื่องปกติ จี้ห้าวเองก็ไม่ได้ใส่ใจลุกยืนขึ้นและพูดว่าตามนี้แล้วกัน พวกเธอรีบพักผ่อนกันเถอะฉันไม่รบกวนพวกเธอแล้ว พรุ่งนี้ยังมีละครฉากใหญ่ที่จะต้องขึ้นแสดงกันอีก ขณะที่พูดก็ก้าวเดินออกไปด้านนอกเมื่อเดินถึงหน้าประตูก็หันหน้ากลับไปมองที่จี้ฝานซิงและพูดขึ้นว่าใช่แล้วฝานซิง ก่อนหน้านี้ที่ได้บอกให้เธอจัดเตรียมของขวัญวันเกิดนั้นเธอจัดเตรียมไว้แล้วหรือยัง จี้ฝานซิงพูดว่า ได้จัดเตรียมเอาไว้บ้างแล้ว แต่ก็ไม่ใช่สิ่งของที่พิเศษอะไรมากนัก ขณะที่พูดบนมือของเธอก็เกิดประกายแสง และนำกล่องหยกออกมา เปิดกล่องหยกออกกลิ่นความหอมที่น่าหลงไหลก็แผ่กระจายออกเป็นวงกว้าง จี้ฝานซิงพูดขึ้นว่านี่คือขี้ผึ้งหมึกทิพย์ที่มีส่วนผสมยืนยาวนับพันปี ฉันหล่อหลอมให้มันกลายเป็นลักษณะของต้นสนซึ่งมีความหมายที่ดีระดับคุณแม่แล้ว อันที่จริงพวกเรายากที่จะส่งมอบสมบัติล้ำค่าที่หล่อนสามารถนำมาใช้งานได้แล้ว เมื่อเห็นขี้ผึ้งหมึกทิพย์นี้จี้ห้าวก็อดที่จะขมวดคิ้วขึ้นไม่ได้และพูดว่าฉันได้บอกกับเธอไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าให้จัดเตรียมหาของขวัญที่เหมาะสมสุดท้ายเธอได้จัดเตรียมสิ่งนี้เอาไว้ให้เดิมทีของสิ่งนี้ก็มาจากภายในป่าไม้หมึก เธอมอบสิ่งของชิ้นนี้ให้ไม่ใช่ว่าจะต้องถูกผู้คนตำหนิเยาะเย้ยเอาอย่างนั้นเหรอ หากว่าเป็นเมื่อก่อนก็ว่าไปอย่าง แต่ในครั้งนี้คุณแม่จะต้องออกมาจากการเก็บตัวบำเพ็ญฝึกฝนอย่างแน่นอน เรื่องที่จะจัดหาคู่ครองให้กับเธอนั้นคุณน้าคงจะได้บอกกล่าวกับคุณแม่ไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นคุณแม่จะต้องออกมาจากการเก็บตัวบำเพ็ญฝึกฝนเป็นแน่ เมื่อถึงเวลานั้นหากเธอตอบตกลงเรื่องการแต่งงานก็จบสิ้นกันไปหากว่าไม่ตอบตกลงแล้วยังมีคนที่อยู่ด้านข้างที่คอยใส่ไฟยุยงส่งเสริมเข้าอีกล่ะก็เธอเคยคิดไหมว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรขึ้น จี้ฝานซิงได้ยินดังนั้นสีหน้าก็ยิ่งย่ำแย่ลงไปอีกก้มหน้าลงโดยที่ไม่พูดไม่จาสักคำ เธอเองก็ไม่รู้จริงๆว่างานฉลองวันเกิดคุณแม่ในครั้งนี้ยังจะเกี่ยวเนื่องถึงเรื่องการแต่งงานของเธอด้วย เธอคิดว่าก็เหมือนกับครั้งก่อนๆที่คุณแม่คงจะไม่ปรากฏตัวออกมา จี้ห้าวสูดหายใจลึกและในมือก็เกิดประสายแสงขึ้นพร้อมกับพูดว่าเอาสิ่งของชิ้นนี้ของฉันไปก็แล้วกัน แม้ว่าจะไม่มีระดับที่สูงนัก แต่ก็ยังเหมาะสมดูดีกว่าขี้ผึ้งหมึกทิพย์ของเธอแน่นอน ขณะที่พูดจี้ห้าวก็ได้เปิดกล่องหยกในมือขึ้นอยู่อี้ที่โปร่งใสก็ได้ปรากฏออกมา ยูอี้ได้ปลดปล่อยพลังแห่งความเยือกเย็นที่อ่อนโยน พลังแห่งกฎเกณฑ์ที่แข็งแกร่งนั้นได้วงเวียนอยู่บน ยูอี้ จี้ฝานซิงเบิกตาโพลงขึ้นทันที ยูอี้นี้สร้างขึ้นมาจากแก้วรวมสารน้ำแข็งหมื่นปีเหรอที่พี่ชายเพิ่งจะกลับมาถึงในวันนี้หรือว่าจะเป็นเพราะสิ่งของสิ่งนี้ จี้ห้าวพยักหน้าและพูดว่า แก้วรวมสารน้ำแข็งหมื่นปีนี้มีจิตวิญญาณอยู่ภายในบ้างแล้ว ดังนั้นคิดที่จะได้มันมานั้น ค่อนข้างที่จะยากลำบากฉันเองก็ถือว่าโชคดีมากแล้วที่สามารถได้มันมาและหล่อหลอมจนกลายเป็นอยู่อี้นี้ จี้ฝานซิงพูดว่าแบบนี้ไม่ได้พี่ชายของขวัญวันเกิดชิ้นนี้สำหรับพี่แล้วก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างมาก ถ้าหากพี่แลกเปลี่ยนกันกับฉันถ้าอย่างนั้นความคิดที่ชั่วร้ายของพวกคนเหล่านั้นก็จะมุ่งตรงมาที่พี่เป็นแน่ ดังนั้นพี่เองควรเก็บเอาไว้จะดีที่สุด ส่วนฉันนั้นก็จะยืนหยัดปฏิเสธเรื่องการแต่งงานในครั้งนี้โดยเชื่อว่าคุณแม่คงจะไม่บีบบังคับฉันอย่างเด็ดขาด จี้ห้าวพูดขึ้นว่าเธอคิดง่ายดายเกินไปแล้ว ไอ้พวกคนที่โหดร้ายและโลภมากเหล่านี้หรือว่าเธอเองก็ยังไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นอย่างไรเหรอฟังที่ฉันพูดนะเธอเอาของสิ่งนี้ไป จี้ฝานซิงยืนกรานปฏิเสธพร้อมกับพูดขึ้นว่าไม่ได้พี่ชายเมื่อเปรียบเทียบกับฉันแล้วพี่มีความสำคัญมากกว่าวันนี้พวกเราสองคนต่างก็อยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายมากพี่อย่าได้พูดอะไรอีกเลยเพียงแค่พี่ไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นและไม่ตกปากรับคำอะไรกับพวกเขานั่นถึงจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด จี้ห้าวเองก็มีสีหน้าที่ย่ำแย่และพูดขึ้นว่าตกลง จี้ห้าวเก็บกล่องหยกนั้นขึ้นโดยที่ไม่ได้พูดอะไรอีกผลักประตูแล้วก็เดินออกไป หลินหยุนมองไปที่จี้ฝานซิงและพูดขึ้นว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์จะไม่ค่อยดีเท่าไรเลย จี้ฝานซิงได้ยินดังนั้นก็ยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าฉันเองก็ไม่คิดว่าเรื่องราวจะกลายเป็นเช่นนี้ไปได้ไม่อย่างนั้นคุณกลับไปก่อนดีไหมมิเช่นนั้นแล้ว พรุ่งนี้อาจจะถูกเพ่งเล็งเอาได้ หลินหยุนพูดขึ้นว่าไม่เป็นไร ฉันเริ่มเกิดความสนใจในตระกูลจี้ของพวกเธอบ้างแล้ว ฉันอยู่ต่อก็ถือว่าเป็นการรอดูชมเรื่องที่น่าสนุกตื่นเต้นก็เท่านั้น จี้ฝานซิงยังอยากที่จะพูดโน้มน้าวอีกสักรอบแต่หลินหยุนนั้นก็ได้เดินกลับออกไปแล้ว มองไปยังแผ่นหลังของหลินหยุนที่กำลังเดินจากไปจี้ฝานซิงก็รู้สึกอบอุ่นใจขึ้นบ้าง ถ้าหากหลินหยุนตัดสินใจที่จะจากไปจริงๆแล้วล่ะก็เธอก็คงจะไม่ไปตำหนิอะไรแต่คงจะเกิดความผิดหวังขึ้นในใจเป็นแน่ แต่เธอเองก็รู้ดีว่าที่จริงแล้วการที่หลินหยุนกลับไปนั้นจะเป็นการดีที่สุด แบบนี้จึงจะได้ไม่ต้องนำตัวเขาเองเข้ามาเกี่ยวพันด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ